ที่มาในหน้าฝนก็คือเรื่องของโรคไข้เลือดออก
อ่าครับ
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันค่ะ ไปเบื้องข้าวนี้กันนะคะสำหรับทหารจิตอาสาได้ร่วมกับเทศบาลเมืองชุมแพเพิ่นออกฉีดพ่นสารเคมีกำจัดยุงลายค่ะ ในโครงการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกค่ะ กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดค่ะได้จัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วย ร่วมกับเทศบาลเมืองชุมแพ ดำเนินกิจกรรมรณรงค์ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ฉีดพ่นสารเคมีกำจัดยุงลายโตเต็มวัยตามโครงการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ครับผมเพราะว่าจังสี่ครับคุณนิชานั่นคุณผู้ชมครับเพราะว่าเพิ่นมีการตรวจพบว่าประชาชนในพื้นที่นี่เริ่มมีผู้ป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกก็เลยได้มีการประสานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่และก็เทศบาลเมืองชุมแพครับจัดเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพและก็วิธีการป้องกันโรคไข้เลือดออกการกำจัดลูกน้ำยุงลายซึ่งเป็นพาหะนำโรคให้กับชาวบ้านและก็เข้าฉีดเพิ่มเติมครับในสถานศึกษาในพื้นที่โดยรอบบริเวณนะครับบริเวณที่พบการระบาดของไข้เลือดออกตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขกับอยู่ทางชุมชนในเขตเทศบาลเมืองชุมแพร่วมสามสิบแปดชุมชนครับผม
ค่ะ อืม ค่ะก็ต้องเตือนกันไว้นะคะสำหรับผู้ปกครองกับดูแลบุตรหลานช่วงบ่ายๆนี่ยุงลายสิออกหลาย
อ่า ครับ
และที่สำคัญนะคะไข้เลือดออกนี่บ่มียารักษาเด้
อืม อ่า
มีเพียงยารักษาตามอาการนะคะ
อืม